เอ็ม เอ็ม Group สกล วันนี้ไล่ติดเหล็กรางครับเสี่ยเอกครับ ครับ ไล่ติดเหล็กรางครับผมวันนี้ติด จะวางแผ่นพื้นก่อนครับ ค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรครับผม เอายาวไปครับคันนี้ เริ่มลุยแล้วครับรถเสี่ยเอกอำเภอนาว่าครับ จากหกล้อครับ มาเห็นเป็นสิบล้อครับคันนี้ครับ กับเพิ่นไปเพิ่มล้อคู่หลังมาครับ แจ๋วครับงานมาตรฐานครับผม รอชมตอนต่อไปครับผม จากหกล้อเป็นสิบล้อ เวอร์ชันสองครับ รถแห่เอกซาวอำเภอนาว่าครับของเสี่ยเอกอำเภอนาว่าครับ ครับ อันนี้โครงเก่าเพิ่นครับโครงเก่าเอาขึ้นโครงใหม่ครับ